สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรชนิดหนึ่ง ปกติใบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น เป็นใบด่างสวยมากเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะคะ เต็มเลยค่ะ นี่เป็นใบ ใบแบบนี้ ใบจะเป็นสีเขียวยอดก็เป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ เนี่ย ยอดก็เป็นสีเขียว เนี่ยเขียวหมดเลย ใบสูงมากเลยค่ะเนี่ยสูงจะ ต้นมันจะสูงใหญ่มากเลย ถ้าเราไม่ตัดมันจะสูง ลำต้นจะสูงมากเลยค่ะ สูงจะถึงยอดมะพร้าวแล้วเพื่อนๆดูสิ นะ ถึงยอดมะพร้าวเลยค่ะ อันนี้สุฟันต้นทิ้งนั้นน่ะ เดี๋ยวต้องฟันอีกจะสูงอย่างเดียวเลยค่ะจะฟันต้น ลำต้นตรงมากเลย ใบจะเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้อีกต้นหนึ่งกลายเป็นใบด่างนะจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ชนิดเดียวกันนะคะ แต่นี่มันเป็นใบด่างค่ะ ปกติจะไม่เป็นสีนี้นะ เนี่ยเป็นเป็นสีเหลืองใบสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นว่านสมุนไพรนะคะ แต่ เรียกต้นอะไรเนาะ เขาเรียกสมุนไพรเฉาเหว่ยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ กลายเป็นใบ เป็น ใบด่างค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใบเป็นเส้นสีเหลืองสวย ของจริงนะจะสวยมากเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะที่เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นปกติมันจะเป็นสีเขียวหมดเลยแต่นี่ เป็นใบสีเหลืองค่ะ สวยมากเลย แตกยอดมาก็เป็นสีเหลืองแบบเนี้ย ต้นเฉาเหว่ยเป็นสมุนไพรนะคะ ใคร บางคนเขาก็ ตัดไปตัดใบไปต้ม กินแบบสดๆ ต้มน้ำกิน ใบสวยมากเลย เพิ่งเคยเห็นนะคะ เพิ่งจะแตก แตกเป็นใบสีเหลือง ครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่เห็นมานะ ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเห็นเนี่ย ใบด่าง ใบด่างสีเหลืองสวยมากค่ะ ของจริงนี่จะสวยมากกว่าในโทรศัพท์อีกนะคะ เนี่ยอันเก่าๆของมันเขาไม่ขึ้นนะอันเนี่ยยอดเก่ามันอะ ยอดเก่าๆว่าเป็นสีเนี่ยสีเขียว ต้นอื่นก็ไม่เป็นนะมีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวอะค่ะที่ว่าเป็นสีเหลือง สวยใช่ไหมคะเพื่อนๆต้นเฉาเหว่ย อยู่หน้าบ้านสุเองนั่นน่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สุภี ชาแนล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ